Stop med at tage så hurtigt. Så ikke mere, ikke mere.
Meget ost. Meget ost. femogtyve til tredive minutter. Og det så fordi så.
La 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 la.
เดี๋ยวไปซื้อของทำกับข้าวก่อนนะลูกนะแล้วค่อยกลับบ้านเนาะ
Mm.
ไปซื้อของทำกับข้าว อันเนี้ ยขอ
Hvad skal vi? Nå, vi skal købe.
ปรับเวลาก่อนนะคะ ตรงนี้เขาให้จอดได้แค่หนึ่งชั่วโมงนะคะ เราต้องเข้าไปซื้อของภายในหนึ่งชั่วโมงนี้แล้วรีบกลับออกมา จริงๆแล้วใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะจะซื้อของนี่นะคะ เดี๋ยวแม่จะให้พี่น้อง นี่นะคะ มีพี่น้องหลายคนถามเข้ามาว่าการใช้นาฬิกาที่จอดรถมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าถ้าอยู่ข้างในเราต้องปรับบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ที่มนมาจอดรถตรงนี้เนาะลูกศรชี้ตรงกลางเลขสองระหว่างเลขสองกับกับเลขสามนะคะ นี่คือบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ มีคนมาเช็คเขาจะดูเวลาว่าเรามาจอดตั้งแต่ตอนช่วงไหนนะคะ พี่น้องบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ตรงนี้จอดได้หนึ่งชั่วโมงนะคะ โอเค นี่มีโอ้นี่อะไรอันนี้คือกะทิอันเนี้ยอันนี้มันมาจากเมืองไทยไหมเนี่ยอ๋อเหมือนมาจากเมืองไทยเลยเนาะให้ลองอันนี้มีแบบเล็กก็มีนะคะพี่น้องนี่กะทินะคะเราจะมาซื้อลาซานญ่าเราจะมาซื้อลาซานญ่าเฮ้ยนี่ไง อันนี้คืออะไร อันนี้อันนี้มันคือ เอออันนี้มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้มันเป็นซอสเห็นละลาซานญ่าคลับไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว นี่แหละเนี่ย
Hvad er det?
เป็นลาซานญ่า
Er det ost til lasagne?
เนี่ย
Nej, det er ikke det der.
พิซซ่า og andre områder เอาอันนี้ดีกว่าลูก เพราะว่ามันบอกว่าลาซานญ่าเป็นไง นี่ไงมันบอกว่าลาซานญ่านี่ไง
Okay, så tager vi det.
ชาวิเดนเดโอเคเอาดีๆพอแล้ว แล้วข้างบนด้วย
Jeg kunne selv.
ป่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ช่องอิสานเดนมาร์กของเราจะมาทำจะมาช่วยกันทำกับข้าวนะคะ เอ่อเมนูวันนี้นะคะ พี่น้องไม่ใช่เป็นอาหารไทยนะคะ เป็นเมนูฝรั่งฝรั่งหน่อยนะคะ พี่น้องหลายคนน่าจะรู้จัก
Nej, du skal ikke også.
หลายคนน่าจะรู้จักนะคะลาซานญ่านะคะ โอเค เพราะว่าแอนย่าแอนย่าเขาบอกเขาถามแม่เมื่อวานนะเขาไปบ้านเพื่อนมาค่ะพี่น้องเขาบอกว่า เห็นเพื่อนเขากินอาหารฝรั่งกันแอนย่าก็อยากกินบ้างเนาะแม่ทำไมแม่ไม่ทำอาหารฝรั่งให้ให้หนูกินบ้าง เฮ้ยเอียง โอเค แอนย่า hvorfor hvorfor du siger at jeg skal lave også Thailand og danske mad også?
På grund af, på grund af, jeg synes bare, vi skal skifte med det.
โอเค อันนี้บอกว่าเราเราควรจะเปลี่ยนสลับกันบ้างนะแม่อาหารไทยแล้วก็อาหารที่แบบว่าแตกต่างบ้างโอเค แม่ก็เข้าใจลูกค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า แม่ก็คิดว่าลูกชอบอาหารไทยเหมือนกันเนาะลูกก็ลูกก็ชอบอาหารไทยละค่ะ แต่ก็อยากกินเหมือนที่
Nej,
อาหารฝรั่งเมเมนูอื่น
nej.
ๆบ้าง แต่ถ้าสมมุติว่าฝาทำอาหารฝรั่งนะคะ พี่น้องก็จะเป็นอา เป็นเมนูเดิมๆซ้ำๆที่มีมันฝรั่งต้มแล้วก็มีซอสน้ำตาล อันนี้คือ เป็นเป็นอาหารเดนมาร์กโดยแท้ตั้งแต่โบราณนะคะ
Yeah.
ที่นี่เขาจะเรียกว่าเมนูแบบนี้ว่า gammeldags mad. Hvad er det gammeldags mad?
Gammeldags mad.
Ja, hvad er det?
Det ved jeg ikke. Sovs og kartofler eller sådan noget.
Ja, gammeldags mad ก็คืออาหารที่ฟ้าทำตลอดก็คือซอสกับ kartofler เนี่ยบอกว่าเนี่ยเบื่อแล้วค่ะพี่น้องแล้วก็อาหารไทยก็ชอบอยู่แต่อยากจะให้แม่ช่วยทำสลับกันบ้าง แล้วก็เมนูวันนี้ก็ ครั้งแรกที่แม่จะมาลงมือทำแบบจริง ๆ จังๆนะคะ แต่ก่อนก็เคยซื้อแบบสำเร็จรูปมาให้ย่าเนาะเมนูวันนี้แอนย่าขอมาเป็นอะไรลูก Hvad hedder mad?
Lasagne. Lasagne.
อ่าฮะแอนย่าบอกว่าเห็นเห็นช่องน้ำมูทำลาซานญ่าก็อยากจะกินลาซานญ่าด้วยค่ะพี่น้องโอเค ก็มาดูกันนะคะว่าพวกเราจะทำออกมาเป็นหน้าตายังไงนะคะ ซื้อมาวันนี้ไปจ่ายตลาดมาแล้วค่ะ ส่วนเนื้อนี่คือเอาเอาออกมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ จากช่องฟรีซนะคะ ฟ้าไปได้มาตอนที่ลดราคานะคะจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่ ส่วนอุปกรณ์ตอนนี้ก็พร้อมมาก
Jeg vil gøre det,
โอเคมาลงมือทำกันเลยนะคะ
Jeg vil gøre det.
Hvorfor skal vi det?
Ja.
อันนี้คือเตรียม
For at det ikke skal sætte sig vel eller sådan noget.
อ๋อ
Ja.
นี่ทาเนยอย่างนี้ใช่ไหม
Ja.
อ่ะเนี่ยล้างอันนี้ให้แม่หน่อย ช่วยกันลูกเนี่ย
อืม
ปายาไม่ต้องช่วยอะไรช่วยอยู่นิ่งๆได้ไหมเนี่ยฮะ แค่นี้ก็ถือว่าช่วยแล้วถ้าหนูอยู่นิ่งๆอ่ะลูก อ่ะปลาหากับอีเฟีย
En to, en tre,
แค่ ปลายาอย่ามาไกลมีด
Du ved jo ikke, hvordan vi laver
Du var med, Freja.
Ja.
lasagne.
Ga.
เราก็ทำไปแบบของเรานี่แหละอันเนี้ยบอกว่าไม่รู้แม่ไม่รู้ทำยังไงแม่จะทำเป็นไหมเนี่ย แม่ทำเป็นลูก มันต้องกินได้แหละนะ อันเนี้ยกลัวว่าแม่จะทำไม่ได้ก็ใส่ใส่ลงไปแหละลูก อันเนี้ยปลาแปลดเอ็ด อันเนี้ยกูแม่ทำไม่เป็นเหรอ
Øh, skal der bare de der store stykker i?
ไม่อันเนี้ยเบื่ออาหารไทยเหรอลูก Er du træt af Thailand mad?
Ja, vi får hele tiden thailænder.
Du kan jo godt lide det jo.
แต่เนี่ยก็กินเหนลูก นึกว่านึกว่าชอบไม่ใช่เหรอ
Vi
Åh, der er meget. Jeg synes, at mor skal skifte med at lave mad og dansk og thai.
อืม
Dansk, thai, dansk, thai.
อืม
Og dag skal vi have lasagne.
Ja โอเค
Det er jo grund, at jeg kan lide lasagne.
โอเค
Mm.
ใส่หอมลงไป
Åh, det er dårligt nok stødt op.
Nej.
Nej.
Ej, det hele.
Skal jeg ikke lige prøve at op med? Mm. Men der er noget af det, det er stadig.
หอมมาก หอมมากค่ะ
Så.
วันนี้เราจะใช้ผงสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ พี่น้องสำหรับทำทำลาซานญ่าโดยเฉพาะนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แทนซอสมะเขือเทศนะคะ อ่ะโอเค
Skal det hele i?
อ๋อ ป้ายอ่ะ
Nej, jeg Men nu er jeg.
Og det hele i, ikke?
ลูก
Det dufter.
Ja.
หอมไหมคะ หอมมากค่ะ
Og หอมมากค่ะ
Der går mange år.
อย่าล
Han skal briller.
ื ม
Og vent nu lidt, vent bare lige lidt, vent lidt.
อืม กด
กด
ไลค์
Nu begynder det at koge.
กดไลค์
โอเค แล้วก็กดอะไรอีกคะ
Det kan bare lige koge et par minutter, ikke?
กด
แชร์
กดแชร์
กดซับ
กดซับ
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่
Må jeg?
ง
Jeg vil prøve at tegne igen. Jeg tegner et A.
ให้
ให้หนูด้วย
Så skal vi...
นะคะ
ค่ะ
ช่วยดังเลยช่วยดังเลย
ไปอย่าพึ่ง
ช่วยดังเลยช่วยดังเลย
Mm.
ช่วย ดังเลย
Så skal vi have nogle plader på. Sådan der. Og så skal vi have en der. Sådan der. Og så skal vi have en der.
Jeg, jeg gør.
Okay. Så skal vi have en der. Og så skal vi have lagt på derhen. Pas på, det er varmt, ikke?
好。嗯。
Jeg lægger den på der. Sådan der.
Stop med at tage så hurtigt. Så ikke mere, ikke mere.
Meget ost. Meget ost.
Så her.
Der er et godt lag på, ikke?
เก่งมาก โอ เค
Skal vi det hele?
Ja.
เอาปลาดี
Ja, det er sådan, man laver lasagne. Og lidt mere lag på, og så på det der.
Sådan. Spændende.
Mor, det er
Så ost.
femogtyve til tredive minutter.
Spis.
Men det er så, det er så
Det er ost.
tyve minutter over. Så ja.
Hold da op. Så op.
Ja. Så er der til at lave en gang lasagne mere.
Det vil jeg også have.
อะไร เอาอะไรเนี่ยเหรอ มันเป็นอะไร สวยเหรอ
สวยจังเลย
แม่ทาตา ลูกบอกว่าอยากทาด้วยบอดอกเนาะบอดอกแล้ว โอเค โอเค
Så skal den lige hvile fem minutter også.
ก็หน้าตาออกมาก็ใช้ได้เลยค่ะพี่น้อง แต่มนจะบอกว่ามนไม่กินเนื้อนะคะ นี่เป็นเนื้อวัวนะคะ มนก็ ก็เลยทำส้มตำกินต่างหากนะคะ พี่น้อง เป็นส้มตำแครอท
Må jeg spise nu?
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แบ่งให้
Det er til mig.
ว้าว
Nej, bare.
ว้าว โอ้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บอยู่ต้นละฝา
Mm.
ครั้งแรกเนาะ
Kan du spise meget?
ว้าว
Så er det mig.
ก็เดี๋ยวแอนย่าเอาของพี่แอนย่า เอา เอาแก้วน้ำออกดิลูก ย่าแก้วน้ำออกก่อน อืม
Jeg kan godt spise.
คอยต่อเป็นย่าเยอะไปไหมนี่ ได้ ว้าว
Skal du smage?
ไม่กินส้มตำแล้วกันนะวันนี้นะ เราไม่นั่งดีๆอ่ะจ้ะร้อนไหมไฟอ่ะ
Mm-mm.
Er det godt, Freja?
Jeg sidder bedre med de her fødder.
Det kan du godt finde ud af.
Den er da blevet meget, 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 meget god.
Mm.
ไม้ฟู่เหรอลูก ไปทำไปอีก ไม่เป็นไร ที่มันที่มันไม่ฟู
Den skal ikke være dækket.
หนึ่งสองสาม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
ค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Man kan ikke se mig.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Tak for mad. Tak for mad.
Tak for mad.
Velbekomme. Ja,
Velbekomme, skat.
velbekomme.